เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องของตัวทะเลบัวแดงนะครับที่หนองหานตอนนี้บานสะพรั่งต้อนรับพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวกันแล้วครับ ในช่วงเข้าฤดูหนาวนะครับหลายคนกำลังมองหาสถานที่พักผ่อนหลังทำงานมาตลอดทั้งปีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นหมุดหมายที่หลายคนเลือกนะครับก็คือทะเลบัวแดงหนองหานจังหวัดอุดรธานีซึ่งเป็นพื้นที่อันซีนทางธรรมชาติบรรจงสร้างสรรค์เป็นท้องทุ่งบัวแดงบนผิวน้ำรอให้นักท่องเที่ยวมาชื่นชมครับติดตามรายละเอียดได้จากรายงานพิเศษครับ
เรือโดยสารของชาวชุมชนออกจากท่าเรือบ้านเดี่ยมมุ่งหน้าไปกลางหนองหานไม่ไกลจากฝั่งนัก เพื่อพาไปชมดอกบัวแดงที่กำลังออกดอกบานสะพรั่งเกาะกลุ่มสวยงามเหนือผิวน้ำสร้างความประทับใจแก่นักท่องเที่ยวที่มาเยือนเป็นอันซีนอีสานอีกจุดหนึ่งที่นักท่องเที่ยวกำลังให้ความสนใจ
อัศจรรย์นะ เป็นธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุดร หนึ่งในคำขวัญของจังหวัด วันนี้เป็นจุดเริ่มต้นทั้งๆที่ก่อนหน้านี้พี่น้องก็มาเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาแล้วนะครับแต่วันนี้จะเป็นการเปิดต้องการสื่อสารให้พี่น้องประชาชนในภาคส่วนอื่นๆได้เห็น ได้ชมไปพร้อมๆกันถึงความสวยงามของทะเลบัวแดงแห่งนี้ เราพื้นที่เราเป็นอันดับสองของภาคอีสานนะครับปีที่แล้วมีพี่น้องมาเที่ยว สี่หมื่น กับ แปดสิบสอง แปดร้อย แปดร้อยยี่สิบ คนรายได้เฉลี่ยต่อหัว ประมาณหนึ่งคนแต่น่าสนใจก็คือ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นพี่น้องชาวต่างประเทศที่มาเยี่ยมชมพื้นที่ทะเลบัวแดงแห่งนี้อยากเชิญชวนพี่น้องชาวไทยมาร่วมด้วยนะครับ ห่วงสั้นๆ สี่ห้า เดือนที่เหลือเนี่ย ทะเลบัวแดงแห่งนี้จะยนโฉมให้กับทุกท่าน
จริงๆแล้วนักท่องเที่ยวเริ่มมาเที่ยวทะเลบัวแดงหนองหานตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมาหลังจากดอกบัวในหนองหานพร้อมใจกันออกดอกอย่างงดงามและมีกิจกรรมเปิดเทศกาลท่องเที่ยวทะเลบัวแดงอุดรธานีเมื่อเดือนธันวาคมหวังกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งดอกบัวแดงก็ไม่ทำให้ผิดหวังแข่งกันออกดอกอย่างสวยงามสะท้อนผิวน้ำยามเช้าซึ่งหลายคนมองว่าปีนี้ดอกบัวแดงบานมากกว่าทุกๆปี
การบริษัทนำเที่ยวได้มีการทำโปรแกรมขาย ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาสัมผัสบรรยากาศความหนาวเหน็บนะคะ แล้วก็ขณะเดียวกันก็ความงดงามความฉ่ำของทะเลบัวแดง เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวยังชอบยังชื่นชอบกับความสดชื่นความเป็นธรรมชาติของหนองหานที่มีพื้นที่กว่า สองหมื่นห้าพัน ไร่ แล้วก็มี ดอกดอกบัวแดงทะเลบัวแดงเนี่ยที่บานถึงประมาณ เจ็ดถึงแปดพัน ไร่ ก็เรียกได้ว่าปีนี้ เสน่ห์พิเศษของทะเลบัวแดงก็คือว่าปกตินักท่องเที่ยวท่านอาจจะรู้สึกว่าต้องนั่งเรือเข้าไปลึกนิดนึงกว่าจะเห็นทะเลบัวแดง แต่ปีนี้ค่ะ อยากจะบอกเลยว่าทุกท่าเรือ เพียงท่านอยู่แค่ริมฝั่ง ท่านมองไปท่านก็จะเห็นเป็นพรมกำมะหยี่สีชมพูบานสะพรั่งนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นความพิเศษของปีนี้ซึ่งไม่เหมือนกับปีที่ผ่านมา หลังจากที่เราไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้ว
หนองหานมีพื้นที่ สองหมื่นแปดพัน ไร่ เป็นบึงน้ำจืดที่มีความอุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางธรรมชาติ มีดอกบัวแดงที่ขึ้นเองตามธรรมชาติ กว้างใหญ่จนเรียกได้ว่าเป็นทะเลบัวแดง ออกดอกครอบคลุมพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ มีจุดให้เลือกลงเรือ ชมความสวยงามถึง สี่ จุด ออกดอกในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี
มาครั้งแรกก็ประทับใจเลย ตอนครั้งแรกเราก็คิดว่า อ่า สวยแต่ว่าไม่ ไม่เยอะขนาดนี้ไม่ไม่อลังการขนาดนี้ โอ้ยพอมาดูแล้ว Amazing มากแบบประทับใจจนต้องบอกต่อเนี่ย <laughs> โอ้ยรูปเยอะมากเลย
ถือเป็นความพิเศษที่หนึ่งปีมีช่วงเวลาเดียว ที่จะได้สัมผัสความสวยงามทางธรรมชาติในสภาพอากาศที่เย็นสบาย นอกจากทะเลบัวแดงที่เป็นไฮไลท์แล้ว ในหนองหานยังเต็มไปด้วยนกไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ชนิด เช่นนกอีโก้ง นกกระยาง นกนางแซงแซว นกเป็ดแดง และอีกหลากหลายสายพันธุ์มาอวดโฉมกลางบึงให้นักท่องเที่ยวได้ชมด้วย
เรือใหญ่นี่ใช้บริการเที่ยวเป็นเที่ยวครับ เที่ยวละห้าร้อยไอ้นั่นหนึ่งชั่วโมงครับชั่วโมงครึ่งเข้าถึงฝั่ง แล้วก็เรือเรือเล็กนี่นั่งได้สองคนเที่ยวละสามร้อยครับ ทำมาคู่หนึ่งก็ร้อยห้าสิบใช้เวลาเท่ากันครับ
ตอนนี้เรามีเรืออยู่เยอะไหมคะรองรับ
เรือตอนนี้ค่าเรือเฮานี่มีอยู่หกสิบ หกสิบห้าลำครับ
นักท่องเที่ยวสายธรรมชาติไม่ควรพลาด ที่จะมาสัมผัสความสวยงามของทะเลบัวแดง ที่รอให้มาเก็บภาพประทับใจอวดเพื่อนๆในโลกโซเชียล แถมได้ช่วยอุดหนุนชุมชนให้มีรายได้ เรียกได้ว่าได้พักผ่อนแถมได้ช่วยสังคมด้วย ชูชัยวงศ์ผู้ถ่ายภาพเนตรชนกชัยคำ ทีมข่าว NBT KHONKAEN รายงานจากจังหวัดอุดรธานี
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โฮ เมื่อกี้สวยมากเลยนะครับกำลังคิดอยู่เลยว่าถ้าได้ไปถ่ายรูปที่เขาเรียกว่า
อ่า
อ่า กาบเรือใช่ไหมแล้วถ่ายไปแล้วคือหลังเป็นทะเลบัวแดงนะโอ้โฮ
อืมอืมอืม ค่ะ
ได้รูปปีใหม่แล้วครับ
ได้รูปปีใหม่เลยใช่ไหมอ่าเดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์พี่อุ้ยไปเลยต้องลองไปดูนะคะ
รูปโพรไฟล์ ใช่ <chuckles> ครับ
เมื่อกี้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ๆนักท่องเที่ยวคือคือฟังแล้วเขาดู
ได้ครับ
happy มากเลยอ่ะเออ
อาตื่นตาตื่นใจ
ใช่เหมือนแบบ
ครับเขาบอกปีนี้สวยกว่าปีที่แล้วอีก
ใช่ค่ะเห็นภาพเมื่อกี้เหมือนเราสองคนไปอยู่ในทะเลบัวแดงเลยนะคือแบบสวยจริงๆอยากไปสัมผัสแล้วล่ะค่ะ
ครับ อา ใช่ครับ